بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่า ฮะลิลฮุดูดกัฟฟารอตุนลิอะฮลิฮา นะครับนั่นหมายถึงบทลงโทษนะครับที่ศาสนาได้มีการระบุอัตราโทษเอาไว้ เวลาที่คนคนหนึ่งทำความผิดแล้วแล้วถูกตัดสินด้วยกับบทบัญญัติที่อัลลอฮ์ได้กำหนดอัตราโทษเอาไว้ใช่ไหมครับเมื่อเขาถูกลงโทษแล้วการได้รับการลงโทษนั้นถือว่าเป็นการลบล้างความผิดที่เขากระทำมาหรือไม่ ใช่ไหมครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สืบเนื่องต่อมาจากเรื่องของการเตาบัตตัวเพราะในบางครั้งใช่ไหมครับคนบางคนไม่ได้สำนึกผิดไม่ได้เตาบัตตัวจากความผิดที่กระทำแต่เขาถูกศาลมุสลิมศาลอิสลามตัดสินลงโทษตามอัตราโทษที่ศาสนาได้ระบุเอาไว้เชคจึงถามบอกว่าการที่เขาได้รับการลงโทษนั้นถือว่าเป็นการลบล้างความผิดของเขาหรือไม่นะครับเชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านตอบบอกว่า อันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาลวะฮาวละฮุอิศาบะตุมินอัศฮาบิฮิ เชคตอบโดยการยกหลักฐานนะครับซึ่งเป็นหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวแก่บรรดาซอฮาบะห์นะครับที่ได้มีการเดินทางมายังนครมักกะฮ์ก่อนที่ท่านรอซูลจะอพยพไปยังนครมะดีนะห์นั้นในช่วงปีฮิจเราะห์ปีที่สิบสองนะครับก่อนที่ท่านรอซูลจะอพยพไปนครมะดีนะห์หนึ่งปีนั่นหมายความว่าหลังจากที่ท่านรอซูลได้รับการแต่งตั้งเป็นนบีครบสิบสองปีเนี่ยมีคนกลุ่มหนึ่งเดินทางมาจากนครมะดีนะห์สิบสองคนเป็นผู้ชายจากเผ่าคอซรอสสิบคนจากเผ่าเอาสองคนมาเพื่อแอบพบกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นการลับๆนั่นหมายถึงซอฮาบะห์กลุ่มนั้นเป็นซอฮาบะห์ที่เดินทางมาให้สัตยาบันกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อากอบะห์นะครับที่มีนาใกล้อยู่กับใกล้นครมักกะฮ์นั่นเองและในครั้งนั้นเองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับบรรดาซอฮาบะห์กลุ่มนั้นบอกว่าตะอาลาบายอูนีอะลาอัลลาตุชริกูบิลลาฮิชัยอาท่านรอซูลบอกว่าท่านทั้งหลายจงมาให้สัตยาบันกับฉันแปลว่าจงมาให้สัญญากับฉันให้คำมั่นกับฉันว่าพวกท่านจะปฏิบัติตามคำสั่งของฉันต่อไปนี้และจะไม่ละเมิดคำสั่งของฉันต่อไปนี้ รอซูลสั่งว่าอะไรพี่น้องประการแรกพวกท่านจะต้องให้สัญญากับฉันว่าพวกท่านจะไม่ทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยแม้แต่น้อยหมายความว่าหลังจากที่พวกท่านให้คำมั่นแล้วเนี่ยและเดินทางกลับไปยังนครมะดีนะห์แล้วเนี่ยก่อนที่ท่านรอซูลจะอพยพไปนะครับรอซูลบอกพวกท่านจะต้องให้คำมั่นกับฉันว่าจะไม่ทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันขาดไม่ว่าจะเป็นชิริกเล็กหรือชิริกใหญ่ วะลาตัสริกูและพวกท่านก็จะต้องไม่ลักขโมยด้วยวะลาตัซนูและจะต้องไม่ผิดประเวณีแปลว่าไม่ทำซินาไม่ล่วงละเมิดนะครับล่วงประเวณีต่อผู้อื่นที่ไม่ได้แต่งงานวะลาตักตุลูเอาลาดะกุมและพวกท่านก็จะต้องไม่ฆ่าลูกของพวกท่านวะลาตะตูนบิบุฮตานินตัฟตะรูนะฮูบัยนะอัยดีกุมวะอัรจุลิกุมและพวกท่านก็จะต้องไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นโดยการแต่งเรื่องโกหกขึ้นมาโดยใช้มือและเท้าของพวกท่านนะครับและการที่ท่านรอซูลพูดว่าจะต้องไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นโดยการใช้มือและเท้านั้นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้หมายความว่ามีการใส่ร้ายป้ายสีเพียงแค่มือและเท้าอย่างเดียวแต่การที่ใช้มือและเท้านั้นส่วนใหญ่แล้วเวลาที่คนเราจะทำผิดนั้นก็ใช้มือของเราและเท้าของเราเป็นสองอวัยวะหลักๆในการที่มีส่วนร่วมในการทำความผิดมือลงมือกระทำเท้าเป็นสิ่งที่เดินเข้าไปหาความผิดนั้นๆในขณะในขณะที่อาจจะมีอวัยวะอื่นมีส่วนร่วมในความผิดนั้นแต่ท่านรอซูลพูดเพียงแค่มือกับเท้านั้นเพราะว่าสองส่วนนี้เป็นสองส่วนที่มักจะมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดอยู่เสมอรอซูลสั่งบอกว่าวะลาตะซูนีฟีมะอรูฟและพวกท่านทั้งหลายก็อย่าได้ฝ่าฝืนฉันในเรื่องที่ดีแปลว่าหากว่าฉันสั่งใช้ให้ทำในสิ่งที่ดีและถูกต้องอย่าได้ฝ่าฝืนที่จะไม่กระทำตามคำสั่งของฉันรอซูลบอกฟะมันวะฟามิงกุมฟะอัจรุฮุอะลัลลอฮ์ดังนั้นใครก็ตามในหมู่พวกท่านที่ให้สัญญากับฉันในวันนี้เนี่ยที่เขาได้รักษาคำมั่นหรือรักษาตามสัตยาบันที่ได้ให้ไว้กับฉันเขาจะได้รับรางวัลตอบแทนนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมันอัศาบมินซาลิกะชัยอันฟะอูกิบะบิฮิฟิดดุนยาฟะฮุวะละฮูกัฟฟาเราะตุนท่านรอซูลบอกว่าแต่ผู้ใดที่ฝ่าฝืนในสิ่งที่ให้คำมั่นกับฉันไว้แล้วแปลว่าทำชิริกก็ดีแปลว่าลักขโมยก็ดีหรือว่าผิดประเวณีก็ดีหรือใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นก็ดีเนี่ยท่านรอซูลบอกใครที่ทำความผิดเหล่านี้ในดุนยาแล้วถูกลงโทษตัดสินให้ได้รับ บทลงโทษตามสิ่งที่เขากระทำไว้ในดุนยานี้ท่านรอซูลบอกว่านั่นก็เป็นการกัฟฟาเราะห์แปลว่าเป็นการลบล้างความผิดที่เขาทำแล้วหมายความว่าความผิดที่ทำหากว่าถูกตัดสินลงโทษในดุนยานั่นก็เป็นการลบล้างสิ่งที่เขาทำเอาไว้แล้ววะมันอัซาบะมินซาลิกะชัยอันฟะซะตะเราะฮุลลอฮุฟะอัมรุฮุอิลัลลอฮ์และผู้ใดก็ตามที่ฝ่าฝืนสิ่งที่ให้คำมั่นกับฉันไว้แล้วในหมายความว่าทำความผิดที่ได้กล่าวเอามาไว้แล้วในข้างต้นแต่สุดท้ายเขากลับไม่ได้รับการลงโทษหมายความว่าทำแล้วเราจะอาลาปกปิดความผิดนั้นไว้ไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับเราจะอาลาปกปิดเอาไว้ฟะอัมรุฮุอิลัลลอฮ์เรื่องของเขาขึ้นอยู่กับอัลลอฮ์แปลว่าตายไปในสภาพนั้น ยังไม่ได้สำนึกผิดยังไม่ได้ตอบัตตัวสองยังไม่ถูกลงโทษในความผิดที่กระทำเอาไว้ในดุนยาเมื่อถึงวันกิยามะห์เรื่องของเขาขึ้นอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอะอากบะฮูวะอินชาอะอาฟาอันฮูมีอยู่สองทางออกทางออกที่หนึ่งหากว่าอัลลอฮฺประสงค์ที่จะลงโทษเขาพระองค์ก็จะลงโทษเขาแปลว่าลงโทษตามความผิดที่เขากระทำหากสองหากพระองค์ประสงค์ที่จะอภัยให้แก่บ่าวคนนั้นในวันกิยามะห์พระองค์ก็จะอภัยในความผิดให้แก่เขาในวันกิยามะห์เชคอธิบายบอกว่ายะนีฆอยรุชิรกนั่นหมายถึงความผิดที่เขากระทำจะต้องไม่ใช่ชิริกนะ จะต้องไม่ใช่ชิริกนะเพราะชิริกเป็นความผิด ชนิดเดียวที่อัลลอฮ์จะไม่อภัยให้หากว่าเขาไม่สำนึกผิดก่อนตาย ไม่ว่าความผิดนั้นไม่ว่าชิริกนั้นจะเป็นชิริกเล็กหรือชิริกใหญ่ก็ตาม หากว่าความผิดที่ติดตัวไปในวันกิยามะห์เป็นชิริกเล็ก อัลลอฮ์ตะอาลาจะลงโทษคนคนนั้นในไฟนรกตามความผิดที่เขากระทำเอาไว้ในดุนยาแต่เขาจะไม่ถูกลงโทษในนรกตลอดกาลหากว่าเป็นเพียงแค่ชิริกเล็ก หากว่าความผิดหมดแล้ว หรือได้รับการขอชะฟาอะห์ได้รับการขอความช่วยเหลือใช่ไหมครับได้รับชะฟาอะห์จากท่านรอซูลได้รับชะฟาอะห์จากบรรดามาลาอิกะห์หรือได้รับชะฟาอะห์จากการถือศีลอดใช่ไหมครับหรือการอ่านอัลกุรอานใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วเขารอดพ้นจากการถูกลงโทษในไฟนรกแต่บั้นปลายสุดท้ายของคนเหล่านี้ไปไหนพี่น้องไปสวรรค์นี่คือสำหรับชีริกเล็กนะแต่หากว่าเป็นชีริกใหญ่อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่อภัยให้แก่คนคนนั้นหากว่าตายและชีริกใหญ่ติดตัวไปจนถึงวันกิยามะห์และจะถูกลงโทษในนรกตลอดกาลอัลลอฮ์กล่าวเอาไว้ในกุรอานบอกว่าอินนัลลอฮะลายัฆฟิรุอัยยุชรกะบิฮิวะยัฆฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมัยยะชาอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์จะไม่อภัยโทษในความผิดที่มนุษย์กระทำซึ่งเป็นความผิดที่เป็นชิริกหมายความว่าหากว่าเขาตายไปโดยที่ยังไม่ได้สำนึกผิดยังไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวอัลลอฮ์จะไม่อภัยให้แต่พระองค์จะอภัยในความผิดอื่นๆที่ไม่ใช่การทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ท่านรอซูลตามรายงานหะดีษบอกว่ากาละอุบาดะตุบนุซอมิตพอท่านรอซูลกล่าวเช่นนี้แล้วท่านอุบาดะห์บินซอมิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านเป็นหนึ่งในซอฮาบะห์สิบสองคนที่ให้สัตยาบันกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นผู้ที่รายงานหะดีษบทนี้ท่านพูดบอกว่าฟะบายะตุฮูอะลาซาลิกฉันก็ให้สัตยาบันให้คำมั่นกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฉันจะไม่ฝ่าฝืนและจะไม่ละเมิดสิ่งที่ฉันให้คำมั่นกับท่านรอซูลเอาไว้ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายในหะดีษบทนี้และคำตอบของเชคฮาฟิซอัลฮะกะมีรอฮิมะฮุลลอฮ์ตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่คนคนหนึ่งทำความผิดในดุนยาแล้วเขาถูกตัดสินแปลว่าถูกศาลมุสลิมตัดสินลงโทษตามบทบัญญัติที่ศาสนาได้ระบุอัตราโทษเอาไว้ในดุนยา การได้รับการลงโทษนั้นถือว่าเป็นการลบล้างความผิดของเขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้สำนึกผิดก่อนตายก็ตามฉะนั้นอันนี้เป็น ข้อตัดสินและเป็นความเข้าใจและเป็นหลักความเชื่อของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ตามความเชื่อที่ถูกต้องตามสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลได้บอกเอาไว้และตามความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์ฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องตามปรากฏจากหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะในเรื่องนี้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับมีคนจำนวนมากที่เขาเข้าใจผิดในเรื่องนี้และนำไปสู่ความเข้าใจผิดและการหลงทางนั่นเองศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม